รุ่นเดียวพี่สองคัน
รุ่นเดียวสองคันก็เป็นตลอหลักเดิมสองคันเลย รอบแรกเนี่ยเจอกับทีมไหนฮะเจอกับช่างอะไร
รอบแรก เจอช่างหยิก8ริ้วคันครับ แล้วก็
คัน ไหนเจอช่างหยิกคันไนท์หรือคันเว็บครับ
คันเวฟครับ
คันเว็บเจอช่างหยิก
ปอลาดพร้าว
สังเกตไหมครับว่าทีมงานส่วนใหญ่นะจะใช้วงล้อตองในการแข่งขันนะนี่ก็เป็นช่างปอลาดพร้าวนะใช้ขนาดวงล้ออยู่ที่ 1.2 1.2 นะหน้าหลังสีน้ำเงิน
วงล้อนอนหนึ่ง
ทรง MT สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแฟนเพจวงล้อไอสตองนะครับวันนี้ก็พามาชม การเตรียมตัวงานซ้อมวันสุดท้ายแล้วแบบทางยาว 600 เมตร
ใช่พี่
เดี๋ยวนะปอเป็นไงบ้างความพร้อม
ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
ยังไม่พร้อม
ครับ
แต่ว่าเรายังเหลือเวลาอีก1 วัน
ครับใช่เตรียมตัวสู้ครับ
สนามนี้ส่งรถกี่รุ่น
เอ่อรุ่นเดียวพี่สองคัน
รุ่นเดียว2คันก็เป็นตลอหลักเดิม2คันเลย
ครับ
ก็จะมี body เว็บกับไหน เดี๋ยวเราจะฟังเสียงรถช่างปุ๊ประชาสงเคราะห์ไปก่อนไม่ต้องหันนะ อันนี้น้ำมันหนา น้ำมันสี่จังหวะน้ำมันสี่จังหวะโบแสดงว่าน้ำมันหนากล่องจะตัด ก็ตอนนี้ก็เลยต้องเรียกว่ารื้อเช็คสภาพก่อน
หรือเช็คสภาพครับพี่
หลังจากการซ้อม
ครับ
แล้วเวลาก็คือเป็นไงบ้าง
ก็อยู่ในเกณฑ์ ยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็พอบอกแกะไปได้
พอแกะรอบแรกเนี่ยเจอกับทีมไหนฮะเจอกับช่างอะไร
รอบแรก เจอช่างหลีก8ริ้วคันครับ แล้วก็
คัน ไหนเจอช่างหยิกคันไนท์หรือคันเว็บครับ
คันเวฟครับ
คันเว็บเจอช่างหยิก
ครับ
อีกคันไหนเจอกับใครครับ
คันไหนเจอลงตั้มบางทีครับ
อ๋อเจอกับ SKS ตั้มบางพี
ครับ
ก็ ขอกำลังใจจากแฟนๆหน่อยฮะเดี๋ยว
ครับ ได้ฝากเชียร์ทีมงาน ขอลาดพร้าวด้วยครับ ตรงร้อยตอง
ครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศการซ้อมวันนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไปติดตามรับชมกัน
ครับ
อันนี้ ดูรายการ
ดูแลอย่างดีนะครับ
ดูแลอย่างดีครับ ต่อกันเลยนะสำหรับ ธงชัยรักแก้ว ช่างปอลาดพร้าว
นี่กระจกล้อก่อนนะครับ สตาร์ทมือสตาร์ทมือ
ตัวเล็กๆยังดึงได้เลยโถ่เอ้ย
ไล่รถมาดีพี่
กูจะพอกูเลยนะถ้ากูดึงนะแขนขาดเลย
ปอลาดพร้าว
สังเกตไหมครับว่าทีมงานส่วนใหญ่นะจะใช้วงล้อตองในการแข่งขันนะนี่ก็เป็นช่างปอลาดพร้าวนะใช้ขนาดวงล้ออยู่ที่ 1.2 1.2 นะหน้าหลังสีน้ำเงิน
วงล้อโนหนึ่ง
ทรง MT
รถน่าจะมีปัญหานะครับ
เหมือนมันกระโดดพับพับไปเลยนะ เด้าครับรถมันเด้าครับเมื่อกี้ ไม่ยางแตกเมื่อกี้บางบอกว่าไม่ยางแตกก็อะไรสักอย่าง บอกเลยว่าวันนี้เดือดมาก
เอาอยู่
ซ้อม
ไม่ใช่วันแข่ง
วันสุดท้ายที่สนามคลอง5นะครับเดือดมากหลายทีมมากเดี๋ยวไปดูกันว่าคันเป็นอะไร
รถเยอะจัดนะพี่ดูดิ ใครไม่รู้
ก่อนแล้วก็พอ
เกียร์ไม่เข้า